ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ มาพ้อกันอีกแล้ว กะสิพี่น้องคะ มื้อนี้อยากกินอันตำ พริกบ้านเฮานะคะ พี่น้องอยากกินตำพริกใส่ ปลาแดกปลาน้อยนะคะ พี่น้องคะกะ คั่วพริกแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะนี่ คั่วพริกแล้วค่ะ ก็จะมีบักเขือเทศ มีกระเทียมแล้วก็มีพริกเขียวแล้วก็มีหอมนะคะ พี่น้องคะ ก็สิตำใส่กันตำใส่กันเสร็จแล้วก็สิ ใส่ปลาแดกนะคะ พี่น้องก็สิใส่ปลาแดก กำลังมากินนำกันเด้อ เพราะว่าอยากกินแห้งหลายนะคะ อยากกินตำหลาย บ่มีครกบ่มีสากพี่น้อง นี่พี่น้องใส่จังซี่ ใส่จังซี่ก็สิได้กินคือกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แก้สถานการณ์ไปก่อนนะคะพี่น้องค่ะ ความอยากกินเนาะค่ะพี่น้องความอยากกินแห้ง เป็นตำพริกหยวกตำพริกใส่หอมใส่กระเทียมใส่ พริก ใส่ปลาแดก ใกล้แล้วใกล้แล้วค่ะใกล้สิเป็นความจริงแล้วค่ะ พี่น้องอยากกินนำกันมากินนำกันเด้อพี่น้องค่ะ นี่ก็จะเป็นอาหารเที่ยงแล้วค่ะ ตำให้ละเอียด ค่ะหน้าที่ใส่กันละเอียดนะคะพี่น้องค่ะ นี่ก็จะเป็นปลาแดกนะคะปลาน้อยนะคะปลาน้อย ปลาน้อยค่ะปลาน้อยก็สิ เขย่าเขย่า อุ๊ย โอ้ยเฮีย ใส่ปลาแดกลงไป ได้แล้ว โอ้ยใส่ผงนัวค่ะ ใส่ผงนัวนะคะใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่มันหลายๆโหลดข่อย จะได้แซ่บหลายๆ ซิมกันได้บ่าย แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อ ขอจบไว้แค่นี้นะคะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ